โอ้น้ำคืนหลนยลน้ำสิท่่มแล้วทุกคนนี่หมู่บ้านในกลางหมู่บ้านเลยนะ ทะเลแล้วฮะฝ่าอากาศวันนี้นะพายุเข่าสบายดีทุกคนเนาะวัะนนี้กะอยู่กับบาวอ้นคือเกาวันนี้น้อนเนื่องจะขายุเข่าที่บ้านเนาะอยู่บริคมัมใสทางรักษาาเลยทุกคนฝนมาวัดนึงวัดคืนแนละ้ว วันนี้ก็เลยต้องได้ไปเอาตรงงวนะครับตรงัวก็ตัวแย่เนาะที่อยู่ที่สวนมยุนานะปล่อยไว้ยูพุนเนาะเอเห็นหัวล้อมไว้แต่ว่าขาดว่าน้ําจะขึ้นอีนะิเนาะพายุนี่มันจะเข้าจนทอรื่เพื่อนพนละ่ะย่านน้ําท่วมตกซัดน,นะครับก็เลยองไปเอาวันนี้พ่อก็ยูพุนละตอนนี้เราเราแง่งไปเนาะไปนาเพื่อไปเอาตงวงนู น,นี้ไปกับแม่นะใส่สุดแดงไปเลย,ย,ยนะอะไรขอแม่นี่เท้านี่โมบอฮอนบแต่เะลปีนะี<บ>่เดือนเก้าอันนี้เขา้ขาเก้าแล้วฝนตกน้ำมันท่วมเตลปีบ่ท่วมบ่แม่มัท่วมเนาะแต่ปนีนี้พิเศษเยียบเชียว์ฟันซาแล้วเข้าจะน,นั่นแหละอันนี้เข้าไม่ตู้นะ ให้เบ like ิ่งเนี่อันเลื่อมเลื่ออย่งพุ่นน้ำเลยทุกคนน้ำน้ำท่วมอันนั้นเป็นนาหญ้าเนาะนาตุ้ยยาโวดตบปวดมือไปเลยจะหอกนี้ยากไปนั่นยากไปประมาณสิป้ายแลที่ละก็หอดแล้วลอยก็หอดอันนี้จะเป็นองเฮียนนะจะเป็นเฮียนองเฮียนองเฮียนปฐม มีอยู่ห้าห้อง,องความเสียหายพายุเนาะลมมานะเข้าจลนละ้มเลยเข้านาปีนี้เนาะนอันนี้จะเป็นขอกงวอาวนาะนะขอ,ของแก้วนะ น้ำท่วมพัดพุ่นเลยน้ำท่วมนาไปดำดอกมาอยู่บ้านไปดำดอกไปไปเองุ่นมันดีใจเลยมึงไปดำดอกชื่อดำดอกนะห่างๆมันมีดอกดอกสีขาวนะโตสีดำเดินมาดำดอก งูวัวแลน,นไปเลยนะอันนี้งัวอ่าวแล้วเลยหนีน้ำน้ำท่วมดังลนะ่ะมีอยู่วห้าตัวเดี๋ยวงูเหาอยู่รูมพุนะ่นอ่ะไหวอยู่ลุ่มครับ เป็นนาใกล้บ้านนะตัวนี้เนะนาะนาอยู่ใกล้บ้านใกล้บ้านบริยุกไกลเข้านี่อันนั้นะนี่ในส่วนมันต้นเนาะส่วนมันต้นเราถ่าย,ยพอเนาะอันนี้เราก็มาหอดนาละ โขึ้นไวแท้งัวยุ่หันนะของงัวยุ่หันเห็นว่าน้ำทุกคนโอ้ยน้ำขึ้นเต็มเลยอันนี้อันนี้ฮาเฮ็ดเป็นอันนั้นระบบไฟฟ้านะหงอไฟฟ้าไเส้นลวดไปเลยของสัตวนะ์เนาะ นี่ก็จะมีงวแล้วก็บแบ่น أ, เนาะยังไว้ในทงเลยนะเป็นทงนาทำบริปุกข่าวล่ะอ๋อน้ำขึ้นน้ำขึ้นแห้งอนะ่ะเติมไปน้ำของของพระชุมฮันตอนนี้ย้ายงวแนละ้งวงูกับแบ่ไปพุ่นย้ายกลับเงินหนวะดแย่ฮึ ผมมีตัวจิร่บอน้ามันขึ้นมาก็อยๆเนี่ยน้่เขาน้ำเต็มพุ่มๆอยะบนสุ่มพายพุ่นเนี่ยมันเป็นแม่น้ำก็แม่น้ำใหญ่ไงครับนาเฮาติดน้ำตัวน,น,นั้นมันเลยอะไรขึ้นเวลาขึ้นมามันก็จะท่วมนีนะ่มันจะขึ้นไวก็มูล คอกแม่โตเก้ายุ่ห้านั่นท่วมละป่ามันต้นแม่กับสิรอดบอ่เนาะถ้าฝนยังตกอีกนี่กับท่วมอีกเด้พี่น้องโอ้ขึ้นแหงขค่ะนะขึ้นไหวขค่ะนะตอนเช้ายัางบอกอันนั้นป่าไหนนะมาตอนบ่ายตอนแรงขึ้นไหว

สิปโตนั่นแหะฝนตกต้องมาย้ายงนะูแล้วทั่วแม่นี่ขึ้นมาหอดเลยนะนยอันนี้คอกแบ,บ่นะแย่บบองเอมีทิ้งนอกทิ้งน้ำไว้แน่นนะกับวสิขึ้นหอดบ่เพาะของงัวนะคริสบอ ยางฝนนีงม่ขค้นที่ขอดใ้หมเนาะน่ยู่เลยนะนั่งอย่งไม้งนี่บ่ขึ้นละไม่ไหวไม่ไหวคือแต่เมื่อเช้านี่เนาะบัวเ้าจุดตัวนี่เพาอทั้งวัดนี่สิบสามัิบสามตัวเนาะแบ่ได้๋ยวันตัวแบ่สิบสี่ สิ 14, 15, 16, 16. 16. บห้าสิบสองสิบหกหกแม่นะเลี้ยงงัวเอาไปไว้ใช่นะง,งัวคอกนะคันะลกไม้หมอคกลงไม่นะใหญ่ตอนนี้พ่อก็ลองคิด เอาแบ่ออกจากคอกหน่อยงายแบ่ทุกคนยาหนำท่วงย,วย,นวยานานำช่วงมันจะขึ้นหอดอันนี้แล้วเนี่ยมาลูมาไล่ดูเฮ <c oughs> ้ยมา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 ยานดำชวง ยังไงยังไงยังไงแย่ครัวายแเป้ยันน้ำท่วมไปจับตัวหน่อยลงมานี่เขาไล่แป้เป็นทุลักทุเลเนาะเพราะว่าแป้ยมันไม่ค่อยทึ่กับน้ำเบอยกไปฝนตกไปไหมเฮ้ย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 ปวยยามันไม่ยอมออกนะเฮ้ยเฮ้ยไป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 เฮ้ย นำเดอน้ำเด้ดอเฮ้ยตอนนี้แผนการที่จะไล่แบกกับมือ,องานกับโบได้ครัะทุกคนต้องไล่กับคืนเข้าไปข้อคือเราเพราะว่าจะเอารถอันให้มันขึ้นรถแล้วก็เอาเมือ,นะองเนาะเดี๋ยวเพิ่งชิได้ปะไปเฮ้ย พอดีเขาก็จับแแบขึ้นรถเรียบร้อยคนอีลากอิเรือเนาะยกย้ายน้ำจะขึ้น